สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ พอดีวันนี้มีเรื่องสดๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพยาบาลที่มาเจาะเลือดพ่อใหญ่วันศุกร์ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเวลา จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาช่วงบ่าย แต่เขาก็ไม่ได้บอกเวลาว่าจะมากี่โมง ทีนี้ปรากฏว่าเขามาเกือบ 4 โมง ยายตุ๋ยก็ไม่เคยเห็นเนาะ คือปกติแล้วคือเขาจะเจาะเลือด เขาก็จะเจาะตรงแขนพับตรงนี้เนาะ ปรากฏว่าพยาบาลคนเนี้ยก็คือเจาะข้างนี้เลือดก็ไม่ออก แกก็มาเจาะอีกข้างหนึ่ง เลือดก็ไม่ออก แล้วแกก็กลับมาอีกข้างหนึ่ง ปรากฏว่าทีนี้แกก็มาเจาะตรงข้อมือพี่น้องจ๋า แกเจาะตรงข้อมือ เจาะตรงข้อมือ ก็ไม่มีเลือดอีก แกก็เลยมาเจาะตรงไหนรู้ป่ะ แกมาเจาะตรงเนี่ย ตรงแขนพี่น้องจ๋า มาเจาะตรงแขนกลางแขนเนี่ย เจาะตรงนี้มันก็ไม่มีเลือด คือยายตุ๋ยก็ให้แกกินน้ำนะ กินน้ำเยอะด้วยพ่อใหญ่ แล้วแกก็มาทำซ้ำอีกพี่น้องจ๋า มาทำซ้ำอีก แขนข้างนี้ก็คือเจาะเหมือนกัน ตรงแขนพับ แล้วก็ไอ้ตรงข้อมือเนี่ย แกก็เจาะอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเจาะตรงกลางต้นแขนเนี่ย อีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่มีเลือด แล้วแกก็เลยมีอาการหงุดหงิดพี่น้องจ๋า พยาบาลคนเนี้ยมีอาการหงุดหงิด แล้วทีนี้คือเจาะแล้วเลือดมันไม่ลงมาตามสายอ่ะพี่น้องจ๋า แต่พอแกดึงเข็มออก เลือดมันก็พุ่งอ่ะพี่น้องจ๋า เลือดพุ่งแล้วทีนี้ มันก็หยดลงไปใส่หมอนจะรองแขนพ่อใหญ่เนาะ เลือดมันก็ไหลอาบลงมา แล้วทีนี้แกถามยายตุ๋ยว่า เธอมี paper towel ไหม ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่ามี ยายตุ๋ยก็ไปหยิบมาให้แก แกก็เลยบอกว่า เธอไปใส่น้ำให้ฉันหน่อย ปกติคนที่เขามาเจาะเลือด เขาจะต้องมีอุปกรณ์ของเขามา ก็คือมีสำลี มี คือต้องทำความสะอาดก่อนเวลาเขาจะเจาะเลือดพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยก็ยังงงว่าไอ้พยาบาลคนนี้มา คือเขาไม่มีอะไรมา จะมีเฉพาะไอ้หลอดมาพี่น้องจ๋า หลอดแล้วก็เข็มมาแค่นั้น เขาไม่ได้ถืออะไรมาเลย คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีทั้งไอ้ที่ใส่เข็มอะพี่น้องจ๋า ก็เวลาเขาเจาะเลือดเสร็จเขาก็จะมีกล่องที่จะใส่เข็มเนาะ พยาบาลคนเนี้ยก็ไม่มีอะไรมา ปกติแล้วคือเขาจะมาเจาะเลือดเนี่ยเขาจะต้องมีอุปกรณ์มีเซ็ตของเขามาเลยนะพี่น้อง แต่ปรากฏว่าพยาบาลคนนี้มาถามหา paper towel มิหนำซ้ำให้ยายตุ๋ยไปทำให้ทิชชู่มันเปียกอะพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะมาซับ แล้วทีนี้พอหลังจากที่แก ฉีดเลือดมันก็พุ่งออกมามันก็หยดออกมาตลอดพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็เลยถามแกว่าเธอไม่มีเทปแล้วก็ไม่มีสำลีอะไรเหรอแกบอกว่า เออไม่มีแกบอกงี้แกบอกว่า เมื่อเช้านี้ออกมาที่ ออฟฟิศก็ไม่มี พวกเราก็บางครั้งอุปกรณ์ก็ ไม่พร้อมอุปกรณ์ก็ไม่พอแกก็บอกงี้เนาะ เออแล้วทีนี้ แกก็เลยเดินออกไปข้างนอกแกเดินออกไปที่รถแกข้างนอกปรากฏว่าแกก็ได้ถุงมาใบหนึ่งหิ้วมาแล้วแกก็เลยเอาอุปกรณ์ที่ยายตุ๋ยพูดถึงอ่ะมีครบทุกอย่างยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าอ้าวไหนเธอบอกว่าไม่มีไงและแกก็บอกว่า และนี่ก็ เดี๋ยวคลินิกเขาก็ปิดฉันจะต้องรีบเอาเลือดเอาไปให้คลินิกเขาถ้าเกิดช้ากว่านี้ก็คือไม่ได้เรื่องแล้วแกก็บอกงี้ใช่ไหมปกติแล้วคือเวลาเขาจะมาเจาะเลือดอ่ะเขาก็มาเร็วคือไม่เกิน10 โมงแต่นี่เธอมาก็เกือบ4 โมงแล้วอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งที่ยายตุ๋ย ลืมบอกไปพี่น้องจ๋าก็คือ ก่อนที่จะเป็นเข็มอันสุดท้ายเนาะ แกก็ เจาะแล้วเลือดมันไม่ออกพี่น้องจ๋าแกก็เลยเอาเข็มออกมาแล้วแกก็มาวางไว้ที่หมอน นี่แหละตรงที่พีคที่สุดพี่น้องจ๋าตรงตอนที่ยายตุ๋ย แบบโมโหมากก็คือแกทำอะไรที่แบบเหมือนไม่ใช่พยาบาลอ่ะพี่น้องจ๋า ก็คือ แกดึงเข็มออกมา แล้วแกก็มาวางเข็มเอาไว้หมอนก็คือมันก็โดนอากาศโดนอะไรมันก็มีเชื้อโรคเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องว่าไหม ปรากฏว่าแกจะเอาเข็มอันเก่านั่นแหละมาจิ้มอีกพี่ก็เลยบอกว่า นี่เธอ เข็มเนี้ยเธอเจาะไปแล้วอ่ะแล้วเธอจะไปเจาะอีกเหรอยายตุ๋ยก็เลยถามแก แกบอกว่าไงรู้ไหม ก็เมื่อกี้ฉันเจาะแล้วเลือดมันไม่ออกมามันก็ไม่เป็นไรแกบอกเงี้ย ยายตุ๋ยก็เลยบอกโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างเงี้ยมันก็มีเชื้อโรคเข้าไปแล้วเธอไม่ได้ยายตุ๋ยก็เลยบอกงี้ใช่ไหมนี่เธอเป็นพยาบาลนะฉันไม่ใช่พยาบาลแต่ฉันขอโทษนะที่ฉันต้องบอกเธออย่างนี้แกบอกว่า ถ้างั้นก็ เหลือเข็มอยู่แค่อันเดียว ถ้าเกิดสมมุติว่า อีกอันนึงไม่ได้ก็คือหมดสิทธิ์ฉันจะต้องให้คนอื่นมาเจาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะถึงเวลา4 โมงเขาก็จะปิดคลินิกแล้วแกก็พูดงี้ใช่ไหม ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าก็เธอมาช้าเองยายตุ๋ยก็บอกเงี้ย ปรากฏว่าแกก็เลยเอาเข็มอันสุดท้ายของแกมาเจาะ มันก็เลยเจาะได้พี่น้องจ๋าในที่สุด เธอก็ได้เลือดไป3 หลอด และพร้อมกับ ถุงขยะ ที่เธอใส่ทั้งเข็มใส่ทั้ง สารพัดสิ่งที่แกใส่ในถุงของแกแกบอกให้ยายตุ๋ยไปทิ้งถังขยะยายตุ๋ยไม่ทิ้งให้แกเพราะว่ามันมีเข็มมีอะไรยายตุ๋ยบอกว่าฉันไม่สามารถที่จะทิ้งถังขยะได้มันอันตราย แกก็เลยบอกโอเคฉันจะเอาไปทิ้ง ที่คลินิกเอง แกบอกงี้มันมีที่ทิ้งอยู่ แกบอกงี้ ปรากฏว่าแกก็หิ้วถุงนั้นแหละไป พอแกขึ้นรถ ยายตุ๋ยก็แอบมองที่หน้าต่างเนาะ พอแกขึ้นรถ แกก็หย่อนถุงไอ้นั่นอะวางไว้ตรงข้างฟุตบาทอะพี่น้องจ๋าแล้วแกก็ไม่เอาถุงไป ยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวฉันจะต้องออกไปเอาถุง เพราะว่า มันมีชื่อพ่อใหญ่ด้วยพี่น้องจ๋าถ้าเกิดสมมติว่ามีใครได้รับอุบัติเหตุเข็มไปทิ่มไปอะไรแล้วเขาไปค้นเจอแล้วปรากฏว่ามีชื่อพ่อใหญ่ติด แต่ยายตุ๋ยยังไม่ได้เดินออกไป ก็พอดีคน ข้างบ้านยายตุ๋ยคือคนที่เขาอยู่หน้าบ้านเขาอะพี่น้องจ๋า เขาก็เลยมาหยิบเอาไปใส่ถังขยะ มันอันตรายมากเลยนะพี่น้องแบบเนี้ย จริงๆเราไม่อยากจะมาพูดหรอกนะ แต่ว่าเห็นแล้วมันน่ารำคาญอ่ะพี่น้องจ๋าคือมา ก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรมาสักอย่างแล้วมาทำอะไรก็ดูเหมือนจะหงุดหงิด เหมือนจะมา หงุดหงิดให้เราว่าเลือดไม่ออกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ บอกว่ามันสายแล้วนะ เดี๋ยวเอาเลือดไปไม่ทันอย่างงู้นอย่างนี้ตัวเองมาช้าแล้วยังจะมาทำเป็นหงุดหงิดอีก แล้วแถมจะมาเอาเข็มเก่ามาทิ่ม แล้วอุปกรณ์อะไรก็ไม่มี แล้วอย่างเงี้ยก็เกิดสมมุติว่ายายตุ๋ยไม่อยู่ด้วยอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะทำอะไรกับพ่อใหญ่ก็ไม่รู้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า มองไปถึง คนที่อยู่ care home คนแก่ที่อยู่ care home ที่ไม่มีญาติพี่น้องเขาดูแลด้วย ถ้าเกิดเขาทำแบบเนี้ยพี่น้องจ๋า ใครคิดว่ามันปลอดภัยไหมอย่างเงี้ย มันน่ากลัวนะพี่น้อง คือเขาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ เพราะว่า มาให้ยายตุ๋ยไปเอาทิชชู่มา แล้วก็ให้ยายตุ๋ยไปจุ่มน้ำให้มันเปียกแล้วก็มาซับเลือดไม่ให้เลือดมันหยุดไม่ให้เลือดมันไหล มันก็ไม่ถูกต้องแล้วอะพี่น้องจ๋า นี่แหละยายตุ๋ยก็ มาเล่าให้ฟังเนาะ สงสารพ่อใหญ่มาก แขนแกก็เขียวอยู่หลายวันยายตุ๋ยก็ต้องเอายาหม่องอะพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยเอายาหม่องมาใส่มาทาให้แก มันก็ดีขึ้นดีขึ้นนิดหนึ่งอะพี่น้องจ๋าไอ้เขียวๆถึงจะหายไปเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็มาเล่าให้ฟัง ขอบคุณมากนะคะ ที่มานั่งฟังยายตุ๋ย <laughs> เล่าเรื่องมันน่าปวดหัวพี่น้องจ๋าทำอะไรก็ไม่รู้พยาบาล ก็เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ย ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ